ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้มีการเปิดประมูลข้าวในสต็อกของรัฐบาลนะคะจำนวน สี่แสนหกหมื่น ตัน ปรากฏว่ามีผู้สนใจเข้ามาร่วมประมูลรวม สิบแปด รายนะคะแล้วก็จะมีการเปิดซองเจรจาต่อรองในวันนี้ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะนายสุรศักดิ์เรียงเครืออธิบดีกรมการค้าต่างประเทศค่ะก็เปิดเผยถึงการเปิดรับซองเสนอราคาซื้อข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นาปรังปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบที่หนึ่ง รวม สี่แสนหกหมื่น ตัน โดยมีผู้ประกอบการโรงสีข้าวและผู้ส่งออกข้าว สิบแปด รายเข้าร่วมประมูล ยื่นซองเสนอราคาทั้งหมด ยี่สิบซองด้วยกันค่ะโดยจะเปิดซองพร้อมกับเจรจาต่อรองในวันนี้ ซึ่งก็คาดว่าจะได้เม็ดเงินไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ขณะเดียวกันค่ะ กรมการค้าต่างประเทศจะปรับหลักเกณฑ์ ระยะเวลาการรับมอบและส่งมอบข้าวภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน และใน หนึ่ง เดือนนี้นะคะ ก็จะเปิดประมูลอีก สองถึงสาม ครั้ง โดยสัปดาห์หน้าจะเปิดประมูลอีกไม่ต่ำกว่า ห้าแสน ตัน ซึ่งขณะนี้ค่ะก็มีเอกชน เอ่อ เอกชนสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนอกจากนั้นแล้วนะคะ วันนี้กระทรวงพาณิชย์เองยังเปิดประมูลข้าวในโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาล ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย หรือว่า เอเฟด ครั้งที่ สอง ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปริมาณข้าวรวมกว่า สองแสนสองหมื่น ตัน โดยผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมประมูลได้ที่ห้องบอลลูม สอง ชั้น สี่ โรงแรมริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรีตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ